เป็นการเลือกตั้งที่ตื่นเต้นที่สุด นอนไม่ค่อยหลับ <laughs> เพราะมัวแต่อ่านอ่านอย่างอ่านอย่างหนึ่งว่าตกลงว่า โพลว่ายังไง <laughs> แล้วก็ตัวของ swing state ว่ายังไง แล้ว ตลาดการพนันเขาว่ายังไง แล้วที่แท้จริงจะเป็นยังไง แล้วขณะนี้บางคนพูดถึง landslide เลยนะ มันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยที่จะมี landslide ใช่ไหมครับ landslide หมายความว่าหลายๆคนเริ่มพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ว่ามันอาจจะบอกว่าพลิกผันพลิกผันเนี่ยจริงๆมันอาจจะข้อมูลที่แท้จริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ งั้นผมคิดว่าอาจจะต้องอาศัยกล้องวิดีโอถ่ายทำณเส้นชัยแล้วล่ะว่าจะเข้ายังไงใช่ไหมครับ แล้วก็คงต้องลุ้นกันทั้งคืน ผมคิดว่าเอาคือเอาตอนเช้าของเราก็คือว่า ทั้งทั้งคืนของเขาอะ กลางวันวันที่ วันพฤหัสวันพุธมั้งวันพุธทั้งวันที่เราต้องติดตามใช่ไหมครับ ก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก แต่ทั้งหมดนี้ไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีผมเรียนทุกคนเลยนะครับว่ามันจะมีอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องคิดก็คือเรื่อง trade war ถ้าคุณทรัมป์มา trade war ก็จะแรงมาก เขาตั้งใจแล้วว่าจะประกาศภาษีกับสินค้าจีนอย่างเต็มที่ เรื่องของการห้ามเรื่องเทคโนโลยีก็จะมาอย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะเรื่องชิปต่างๆใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของการต่อสู้ระหว่างกลุ่มบริกกับกลุ่มของตะวันตกก็จะมาอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ก็นำมาถึงเรื่องของการที่โลกจะแบ่งค่ายแบ่งขั้ว แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็จะเกิดปัญหาต่างๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เขารอเลือกตั้งให้เสร็จ พอเลือกตั้งให้เสร็จก็จะเริ่มตีกัน พอเริ่มตีกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งฟังข่าว นักลงทุนจะถูกกระทบเรื่อยๆ แล้วกระทบเป็น segment segment ใช่ไหมครับหลายคนไปลงทุนในพวก เทคโนโลยีของเมืองอเมริกา เอ ไอ พวกนี้คำถามคือว่าถ้าเกิดมันแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่องของ restriction พวกนี้มันหมายความว่าอย่างไร แล้วก็โลกก็จะแบ่งเป็นสองขั้วเนี่ยคือคิดง่ายๆมีคนถามว่ามันจะเป็นยังไงในหน้าตาของโลกอนาคต ก็คิดง่ายว่ามือถือเราก็แบ่งเป็นค่ายอ่ะค่าย Android กับค่าย iOS แล้วตอนนี้ก็มีค่าย Harmony <laughs> อันนี้ก็จะกลายเป็นโลกเนี้ยก็คือโลกโลกก็ เอกชนก็ต้องคิดว่าเราจะต้องเข้ากับเทคโนโลยีให้ได้สองอย่างอ่ะต้องมีสายทางการผลิตสองอัน แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องดำเนินการให้รับกับสองขั้วที่เกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องเตรียมใจนิดหนึ่งเหมือนกับโลกรถ มือซ้ายรถมือขวาใช่ไหมครับ หรือว่าปลั๊กสองตาปลั๊กสามตาพวกนี้ต้องคิดดีๆว่าจะทำยังไงเพื่อให้อยู่โลกอย่างนั้นได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันก็จะมีนัยยะอย่างหนึ่ง ถ้ามีเรื่องของสงครามการค้า ก็จะมีสงครามที่แท้จริง ซึ่งสองคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลย ถ้าเป็นคุณทรัมป์สงครามที่ยูเครนจะจบ เพราะคุณทรัมป์บอกจะไม่ให้เงิน สงครามที่ อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือไต้หวันที่กังวลใจว่าจะเกิดข้อขัดแย้ง ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะบอกว่าเรา จะขอคิดค่าคุ้มครองก็แล้วกันนะ ที่คิดว่าจะให้เงินง่ายๆจะส่งตัวของอุปกรณ์ต่างๆไปง่ายก็จะจบลงงั้นตรงนี้ก็จะ de-scale ลงมา de-escalation ลงมาก็คือว่าลดความรุนแรงลงมาเช่นเดียวกัน รวมไปถึงที่ Middle East ใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่า มันมีนัยยะกับตัวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ตัวของการลงทุนของทุกคนสินทรัพย์ต่างๆที่ที่จะเกิดขึ้นต่อไปตัวนี้ก็น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับแม้กระทั่งการที่ เกาหลีเหนือถล่มถนนตนเองเนี่ย เพื่อไม่ให้เกาหลีใต้บุกเข้าไปได้เนี่ยก็น่าคิดมากแล้วก็เรื่องของการจับขั้วกันของคนเหล่านี้ความขัดแย้งต่างๆที่ลุกลาม ผมก็เลยอยากจะเรียนทุกคนนะว่าวันนี้อาจใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งแต่อยากจะพูดทุกคนเพราะมันเป็นโค้งสำคัญถ้าไปพูดมกราจะช้าไปแล้วก็ขอพูดวันนี้เพื่อให้ทุกคนมองทะลุว่า จากนี้จนถึงปลายปีจากเลือกตั้งเสร็จ เพราะพอพอเลือกตั้งเสร็จผลนะครับพอความไม่แน่นอนมันคลี่คลายเนี่ย สินทรัพย์ต่างๆก็จะ take position ว่าถ้าคนนี้มามันหมายความว่าอย่างไรแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ set tone สำหรับปีถัดไป ซึ่งเดี๋ยวพอปีหน้าเปิดฟ้าใหม่มาใช่ไหมครับตอนนั้นเราก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าใครมาเป็นประธานาธิบดี สงครามใน Middle East กับอิหร่านกับอิสราเอลไปถึงไหนแล้วก็ตัวของเรื่องสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมัน bubble ไปถึงไหนแล้วแล้วก็เฟดจะเดินหน้าอย่างไรผมคิดว่าเดี๋ยวมกราก็มาคุยธีมการลงทุนปีสองพันยี่สิบห้าต่อไปอ่าตอนนี้ก็ใช้หนังยาวนิดนึงแต่แต่อยากช่วยทุกคนเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะครับ